สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กันในไทรทันนะฮะเทอร์โบ F ห้าห้า ชุดไฟดีแม็กกล่องหัวฉีดคลัตช์ครบหมดแล้ว มันเหมือนรถไม่สมบูรณ์เนาะขับแล้วรู้สึกไม่สบายใจอ่ะไม่อุ่นใจอ่ะ
ตั้งแต่เดินเบาแล้ว
เหมือนระบบมันไม่ได้อ่ะ กูว่าลูกละลายไปแล้วล่ะ ไม่สมบูรณ์กลัวจะเป็นที่เครื่องว่ะมันสั่นด้วยมันรอบมันค้างอยู่พันประมาณพันหนึ่งถูกป่ะแต่หลักๆเลยมันมันมันเดินไม่ค่อยเรียบ ผมว่ากลัวไปที่ลูกสูบหัวหัวลูกสูบละลายเลยแบบเนี้ย แต่แต่ว่าแต่ว่า มันมีอาการหนึ่งคือควันขาว พี่เคยสังเกตไหมว่าควันพี่ออกเทาๆใช่ป่ะจริงๆมันไม่เทานะมันขาวพี่
เออออกเทาๆ น่าจะ เนี่ย
เพราะว่าที่มันออกเทาๆอ่ะเพราะว่าเขา remap มามันมีมันมีควันดำ
อ่า
แล้วรถอ่ะมันมีอาการควันขาวพอดำกับขาวเจอกันแม่งเลยเป็นเทาๆ
ไม่หาย
หายหมดทุกอาการเลย บอกเจ้าของยัง บอกเขายัง
บอกแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กันในไทรทันนะฮะ เทอร์โบ F ห้าห้า ชุดไฟดีแม็ก กล่องหัวฉีดคลัตช์ครบหมดแล้ว จะรอดเหรอวะ คลัตช์แม่งเล็กด้วยไททันอ่ะ คลัตช์มันเล็กเท่ากับวิโก้ตัวแรกอ่ะเล็กนิดเดียว เดี๋ยวก็รู้ว่า เป็นลูกค้าเราวะเนี่ย ใช่แน่เลยสีดำ
นี่ถ้าเป็นเครื่องดีแม็กก็เหมือนพี่เต้ยเลย
อืม อืม เหมือนรอบมันเร่งๆนะ
อืมพันกว่า พันหนึ่ง
ไป ดูควันด้วยเมื่อกี้ยก ดูควันขาวอะ
นั่นน่ะสิ
มันเหมือนรถไม่สมบูรณ์เนาะ ขับแล้วรู้สึกไม่สบายใจอ่ะไม่อุ่นใจอ่ะ
ตั้งแต่เดินเบาแล้วเดินเบาแปลก
เนี่ยเหมือน ระบบ เหมือนระบบมันไม่ได้อ่ะ
ๆไปต่อหรือพอแค่นี้
ก็ต้องไปต่อแล้วมั้ง แต่มันไม่ไม่ปกติ นายกเขาเล่นนะ ขับไหม เดี๋ยวลองไม่จูนอะไรเลยดีกว่า
เริ่มดำแล้ว
ฮะ
เริ่มดำแล้ว
เออค่อยๆเหยียบไป
ไฟท้ายขาว
กูว่าลูกละลายไปแล้วล่ะ ลูกสูบอ่ะ ต้องไม่งั้นต้องขับวนทิ้งก็สองรอบก่อน แต่เทอร์โบขาดไปหลังอ่ะน้ำมันไม่เข้าเครื่องหรอก
ขับธรรมดามันก็ไม่ออก
อืมออกตอนเหยียบเต็มๆ ค่อยๆเติมคันเร่งไป ลองให้ได้ขึ้นคันเร่งก่อน แต่แม่งดึงดีนะ
เนี่ยถ้าถ้าควันไม่ขาวน้อยแรงเลย
อืม
แต่เสียงตอนชาร์จมันดีอยู่นะ
แต่เครื่องเขามันวิ่งมาเยอะแล้วด้วย ลองไปเลย อ่ะ ขาวเลยนะ กูว่าเครื่องไม่ไหวว่ะ ควันขาวครับท่านผู้ชมไม่ ไม่รู้เป็นที่เครื่องหรือเป็นที่อะไร
ตอนขาดมาเราก็ไม่ได้ไปลองไงเพราะมันขาดมาใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วตอนขับมาเทอร์โบขาด
เปลี่ยนเสร็จก็เนี่ยออกมาเลย
แต่ตอนที่เทอร์โบขาดขาดไว้หลังฮะมันจะน้ำมันจะออกที่ท่อ แต่ถ้าขาดข้างหน้า จะเข้าไปที่อินเตอร์แล้วเข้าไปที่เครื่อง อันนี้ขาดแบบไปหลังหายไปเลยน้ำมันจะทะลักออกท่อซึ่งถ้าเป็นท่อมีหม้อพักอ่ะน้ำมันจะค้างอยู่แล้วเหยียบยังไงควันก็จะขาวแต่เนี่ย ท่อหน้าเผา เดี๋ยวดูควันให้ดูควัน ขาวโพลนเลยป่ะ
น่ากลัวใช่ไหม
ยังไม่ได้จูนเลยนะ
ใช่เหรอ
แต่แค่เป็นชุดไฟดีแม็กมันก็แรงแล้วอะไรด้านนะ แต่ต้องแก้น้ำดันก่อน แล้วทำชุดไฟดีแม็ก แรงคนละเรื่อง เดี๋ยวกลับไปคุยกับเจ้าของก่อนนะครับว่า รถไม่สมบูรณ์ ตอนจอดรอบเร่ง ถือว่ารอบเร่งด้วยแล้วก็ เดินเบารัวๆ แต่ขับสูงๆนิ่ง ก็ต้องดูว่าเป็นที่อะไรต้องเช็ค อาจจะเป็นสาเหตุที่เทอร์โบขาดบ่อยก็ได้ครับคันนี้เทอร์โบขาดหลายรอบแล้ว อาจจะเป็นสาเหตุที่มันขาดบ่อย
แต่ต้นต้นควันดำนะ พอเหยียบเต็มแล้วแม่งมา เอา
ไม่เดี๋ยวถามเขาดูว่าตอนลูกเก่ามีควันขาวป่ะ แต่กูว่าเขาจะบอกว่าควันเทาเพราะว่า ของเขาอันเก่ามันจูนมาด้วยมันมีควันด้วยไง มันออกมาพร้อมกันมันก็เลยเห็น เพราะว่าเป็น remap อย่างเดียวใช่ไหมไม่มีกล่อง พอจูนควันดำออกมาด้วยปุ๊บมาเจอขาวผสมกันก็ออกเทาๆเขาเลยไม่รู้สึกว่ารถมีปัญหา
เรา
แต่อย่างเงี้ยพอเราไม่จูนปุ๊บ เราเห็นไงเพราะแม่งขาว
ควันดำมันออกมาแรกแล้วก็ขาวหลัง
เออ แต่ถ้าเราจูนไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันดำเราก็ไม่เห็นแล้วเราก็ไม่รู้แล้วแต่เนี่ยเราเริ่มจากการไม่จูนเราเลยรู้ไงว่ารถ ผิดปกติได้แก้ไขก่อน
แต่ไม่จูนแม่งก็แรงแล้ว
ส่วน เออแต่ส่วนถ้าไม่อยากแก้ไขแล้วอยากพังก็อีกเรื่องหนึ่ง อืมแต่รอบมันเร่งเดินเป็นพันเลยนะ รอบเร่ง ขับใช้งานได้แต่ว่า มันจะซิ่งเลยยังไม่แนะนำคนนี้ เปิดฝากระโปรงเลยดับรถ
เนี่ยพี่จะบอก
เออ เหมือนมีปัญหาว่ะพี่ ไม่สมบูรณ์
เป็นที่อะไรอ่ะ
กลัวจะเป็นที่เครื่อง
แต่เครื่องมันสั่น
มันสั่นด้วยแล้วก็ รอบไอ้รอบเร่งอ่ะน่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นที่ชุดไฟ
ไฟ
มันรอบมันค้างอยู่พันประมาณพันหนึ่งถูกป่ะ มันจะกินน้ำมันหน่อยแต่หลักๆเลยมันมัน มันเดินไม่ค่อยเรียบแต่ตอนซัดอะมันเรียบ
ใช่
ผมกลัวไปที่ลูกสูบหัวหัวลูกสูบละลายเลยแบบเนี้ย
แต่
แต่แต่ว่าแต่ว่า มันมีอาการหนึ่งคือควันขาว พี่เคยสังเกตไหมว่าควันพี่ออกเทาๆใช่ป่ะจริงๆมันไม่เทานะมันขาวพี่
เออออกเรา น่าจะ เนี่ย
เพราะว่าที่มันออกเทาๆอ่ะเพราะว่าเขา remap มามันมีมันมีควันดำ
อ่า
แล้วรถอ่ะมันมีอาการควันขาวพอดำกับขาวเจอกันแม่งเลยเป็นเทาๆมันดูมันดูไม่ดำปีมันจะออกเทาๆถูกป่ะ
อ่า ใช่
นั่นแหละรถมีปัญหาต้องนานแล้วแต่ว่าเราไม่รู้
อืม
ทีเนี้ยผมเอายกใน remap ออกหมดเลยเอาดันรางออกหมดเลยเพราะว่าพี่ใส่กล่องแล้วใช่ปะล่ะกะจะมาจูนในนี้
อ่า เออ
เมื่อกี้เลยปิดไม่จูนเลยไอ้ที่ควันขาวแบบอย่างกับรถพังอ่ะ จริงขาวแล้วถามบางดิตอนแรกกะว่าน้ำมันค้างเอ้ยมันจะค้างได้ไงวะมันเป็นท่อหน้าเพลา
เอาเลย อืม
ถ้าเป็นท่อมีว่าพักอะโอเคอยู่เหยียบหลายรอบมากไม่หาย แล้วยิ่งเหยียบยิ่งออก ผมคิดว่าเครื่องไม่รู้นะผมคิดว่าเครื่องส่วนตัวหรือว่า
แต่ว่าเครื่องมันสั่น
หรือไม่ก็วาล์วพวกซีลหมวกวาล์วหลอดวาล์วหลวมอะไรพวกนี้
ใช่แต่ว่าสตาร์ทสตาร์ทบางทีมันมีเสียงแก๊กๆในเนี้ย
มันก็ไม่งั้นอาจจะเป็นวาล์วก็คือไม่ไม่ไม่ชุดบนก็ชุดล่างแค่นั้นเองแต่ยังไงพี่ต้องถอดฝามาทำถ้าถอดฝามาปุ๊บโยกลูกสูบดูก็รู้แล้วว่ามันใช้ได้ใช้ไม่ได้
ใช่
นี่ผมก็เลยไม่กล้าจูนเลย ก็เลยแต่จริงไม่จูนแล้วมันก็วิ่งแล้วแต่ว่าถ้าเหยียบพี่จะเห็นว่าควันมันขาว เพราะถ้ามีกล่องเนี้ยเรารู้เวลารถมีปัญหาเรารู้แต่ถ้าเราไม่มีกล่องตอนที่เราอันนั้นปุ๊บมันก็เอ้ยมันก็แรงดีนี่หว่าอันนี้ก็แรงนะ
ใช่ อืม
มันก็แรงนะเพราะถ้าได้ชุดไฟเนี่ยมันแรงเลยแต่ว่า มันติดไอ้นี่เนี่ยแหละพี่ เดินเรียบขึ้นปะวะ
ผมไม่ได้ขับรอบแรก
อ๋อมึงไม่ได้ขับรอบแรก
แต่ว่ามันก็เดินปกติอะ
ลองเหยียบ ตอนแรกรอบแรกไม่เป็นแบบนี้
หรอ
เหยียบดิ
หรือเบรกไม่อยู่อ่ะพี่
โอ้ยเฮียเจ๋งไอ้สัส
เบรกไม่อยู่แล้วก็ไม่บอกว่าเบรกไม่ดี เฮียตูดสะบัดเชีย
ตาย ไอ้เหี้ยหายแล้วเป็นที่ไฟล์ remap เขาไอ้สัตว์
ฮะ
เผลอๆโบขาดหลายๆรอบเป็นที่เขา remap มานะนี่ท่านผู้ชม เมื่อกี้จำได้ไหมที่เรามาดูกันเนี่ยควันขาวเดี๋ยวดูอันนี้เกียร์สามไป เดี๋ยวเบรกไม่อยู่อีก
เดี๋ยวนะให้เขาไปก่อนเบรกไม่ดีอะ เบรกเบรกแล้วแม่งลื่นไปเลย
ไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้ซัดมาเรียบร้อยนะนี่กลางคันเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ ไม่รู้จะเข้าตรงไหนเลย
เหล็กทั้งคัน หายแล้วไอ้เหี้ย เป็นที่แม่งไงเหี้ย จูนต้นตีเลยมาวะไอสัตว์เอ้ย ไม่ถ้ารอบแรกอ่ะ มึงไม่รู้หรอกกูมากับบังถ้าผู้ชมมาดูคลิปแรกจะรู้ว่า รถแม่งเดินแบบยังบอกกับบังอยู่เลยว่ารถแม่งไม่ไม่สมประกอบเลยอ่ะ
อ่า
แบบมันแปลกๆอ่ะเหมือนเครื่องหลวมเหมือนเครื่องพังอ่ะ
อ่า
แล้วก็เวลาซัดเนี่ยควันขาวออกพุ่งเต็มไปหมดเลย กี่รอบก็ไม่หายไม่มีไม่ใช่ค้างท่อแน่นอน
เพราะว่าช่วงต้นมันไม่ขาวไง ถ้าค้างท่อถ้าควันค้างท่อต้องขาวแต่แรกครับล่ะ
เมื่อกี้ไม่มีควันเลยนะ
ใช่ แต่ตอนออกมาต้นๆมันมันมีมันมีควันไงแต่แต่มันอยู่ในโหมดสองตอนออกมา แต่พอกดเต็มมันควันดำไม่มี แต่มันออกละอองขาวๆขาวๆแล้วก็เริ่มหาย
ดีแมปยังให้ควันขาวไอ้เหี้ย ไม่เคยเจอ แต่เมื่อกี้กูไปรถพวกที่จูนแบบเราไม่รู้ว่าอะไรอะแม่งเยอะมาก
อืม
อันนี้จูนใหม่แล้วลองดู ดูควันด้วย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เสียวเสียวแรงจัดเลย
แม่งเอ้ยช่วงล่างเขาเป็นต้นตีนเลยไม่เคยตรงเลยสิไอ้สัตว์เนี่ย
จำจำไม่ได้เหรอ
อ๋อตรงนี้เลย
สับตรงเมื่อกี้
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเผาหลุดเลยสัตว์ กูถึงถามไงมึงจำไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวต้องส่งไปเม่นโซล่าแล้วเดี๋ยวคุยกับเจ้าของก่อน
เออ ไอ้สัตว์เอ้ย
สบายใจเจ้าของสบายใจเสียตังค์แล้วสบายใจแน่นอน
อ่า
มันไม่มีป่ะเมื่อกี้
มีแต่น้อย
โอ้ยเหี้ยโคตรแรงเลย
อืม
แรงป่ะ
แรง
เผื่อที่แม็กโดนนะเนี่ย
โอ้ยโดนนี่แม็กกระเด้งเลย
คือคันนี้นะเจ๋งเคยขับ สมัยก่อนที่มาทำกับเราตอนแรกๆอ่ะใส่กล่องอย่างเดียวบ้างไอ้เหี้ยเจ๋งสับสองเผาหลุดหมดเลย
ใช่ อ่า ไม่เสียขาดนะเรียกว่าหลุดออกมาหมดเลย
ตรงเมื่อกี้เลยอ่ะ ตรงที่เลื้อยเลยอ่ะ
เออใช่ที่เจ้าที่เก่าที่เก่า
ยาวเก่าเวลาเดิม ไป ไม่ไม่ต้องกดเต็มที่มากก็ได้นะดูควันนี่
ควันเพิ่มได้เยอะ
ฮะ
ไม่มีควันนะ
เพิ่มได้อีกเหรอ
เพิ่มได้อีก
พอแล้ว
ไอ้เฮียแต่เฮียสี่ตูดแม่งยังออก
เผลอๆที่โบขาดบ่อยๆนี่เป็นเพราะที่ไอ้นี่มาแน่นอน
Remap มา
แล้วก็อีกอย่างนะครับท่านผู้ชมเอ่อรอบเครื่องไม่เร่งแล้ว
อ่าใช่ปกติแหละ
เพราะตอนก่อนหน้านี้ จำได้ไหมที่ผมคุยกับบังเมื่อต้นคลิปว่า รอบมันเร่งยังวะ แล้วคุยกับเจ้าของก็บอกว่ารอบเร่ง แล้วเนี่ยพอทำเสร็จก็ไม่เร่งแล้วเห็นไหม รอบอยู่ประมาณหกเจ็ดร้อยแล้ว
ปกติเลย
อืม
แต่รถแรงแล้วช่วงล่างไม่ได้ดิ
ได้ดิ
<laughs> ได้เข้าข้างทางอะดิ
ได้เสียตังค์ทำแน่นอน
<laughs>
เดี๋ยวเราส่งงานไปให้ฮะ ถ้าอยากเฟี้ยวๆเลยก็ชุดใหญ่ที่เม่นเลย
อืม
เอ็ม เอส อาร์ แต่ถ้าเครื่องพังต้อง เอ็ม อาร์ เอ็กซ์
อ่า แต่ถ้าจูนดีๆอยากแบบแบบไม่พัง
อ้วนจูเนอร์
เออเงียบทำไมตั้งนาน
มันไม่เข้ากันนะกู เอ็ม อยู่อ่ะกูเอ็ม
<laughs> พี่พี่ก็น่าจะบอกว่า อ่า เอ็ม เอช เค อ่าไอสัตว์เข้าไม่ได้อ๋อนี่ไง
มึงมั่นใจว่ามึงจะออกเข้าไม่ได้
<laughs> มองไม่เห็นมองไม่เห็น
หัวฉีดไม่พอแล้วเจ้าของเอ้ย
ไม่หาย
หายหมดทุกอาการเลย เดินเดินเรียบ ไม่ไม่กระพือด้วยควันไม่ขาวปิดกล่องก็ไม่ขาวแล้วก็ มาดีหมดมีช่วงล่างอย่างเดียวเกือบเข้าข้างเมื่อกี้ แล้วก็เบรกไม่อยู่
แต่เบรก
ได้ยินได้ยินเสียงผมเบรกก็เมื่อกี้
เบรกอะซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ใส่